ชาวเน็ตวิจารณ์ เวียร์ ศุกลวัฒน์ ทั้งๆที่เมื่อก่อนดังมาก ปัจจุบันไร้งานและไร้คนดู แต่งงานและมีครอบครัวแสนอบอุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างที่ใครหลายๆคนทราบกันดี สำหรับพระเอกมาดเข้ม เวียร์ ศุกลวัฒน์ ซึ่งในตอนนี้เจ้าตัวก็ไม่ค่อยรับงานเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะทุ่มเทเวลาให้กับครอบครัว ช่วยภรรยาเลี้ยงดูลูกสาวที่กำลังอยู่ในวัยที่น่ารัก แต่ล่าสุดในเพจดังก็มีคอมเมนต์หนึ่งของชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า พระเอกคนนี้หมดยุคไปนานแล้ว ขายไม่ได้แล้ว ไม่มีคนดูแล้วสภาพโทรมมาก ไม่เหลือออร่าหรือความหล่อ อยากรู้ว่าเขาหล่อตรงไหนอะ หน้าตาแบบคมเข้มสไตล์ต่างจังหวัด แนวช่องมากสี ช่วงหลังๆ และละครก็เป๊กๆรัวๆทุกเรื่อง โฆษณาก็ไม่ค่อยเข้า เอเจนซี่และคนดูก็เทไปหมด ขนาดกรงน้ำผึ้งยังไม่มีคนดูเลย งานพรีเซนเตอร์ก็ไม่ค่อยเข้า อีกไม่นานคงลาวงการ กลับบ้านนอกต่างจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันแค่เอ่ยชื่อพระเอกคนนี้คนทั่วไปส่วนใหญ่เขาเมินหน้านี้ เอื่อมแล้วคงเหลือแต่แฟนช่องมากสีในกะลาเท่านั้นแหละ ที่ยังเพ้อเจ้ออวย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตแบบไหนก็ขอแค่มีความสุขก็พอค่ะ ส่วนตัวมองว่าคุณเวียร์อาจจะมีความสุขอยู่กับป่ากับเขา พร้อมหน้าลูกและภรรยามากกว่านะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ